สวัสดีท่านผู้ดูทุกท่านครับผมเรียกได้ว่าวันนี้นะฮะเป็นวันที่พิเศษสุดๆครับที่มีแขกรับเชิญฮะอย่างเป็น
ไม่จริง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 
เฮ้ยยังอย่าเพิ่งดิมึงอย่าเพิ่งมาคัดคัดคัดเอาใหม่เอาใหม่
โอเค
<laughs>
<chuckles>
จารย์แฮมไรเดอร์ครับสวัสดีครับจารย์แฮมครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับโอ้โหมึงแทรกเข้ามานี่ไม่ให้กูเปิดเลยนะ
ครับ <laughs>
<laughs> นะฮะจารย์แฮมไรเดอร์เออปรมาจารย์
ชอบชอบ
เป็นปรมาจารย์หรือยัง
เฮ้ย เอ่อ ยิ่งกว่า
เฮ้ยเอาว่ะเรียกว่าเรียกได้ว่าพลตำรวจเอกพลตำรวจเอกด็อกเตอร์ศาสตราจารย์นายแพทย์
ยิ่งกว่า
แฮมไรเดอร์นะฮะ
เออ ใช่
ที่ผู้ผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้าน FC Mobile เอ
ถูก
อไม่เคยที่จะถ่อมตัวเลยมึง
<laughs>
<laughs> วันนี้นะครับผมจะมาจัดทีมแมนยูในฝันของจารย์แฮมฮะ
แมนยูในฝันเลยเหรอ?
เออผมไปสืบทราบมาว่าจารย์แฮมเนี่ยกำลังติดตามนะฮะเชียร์ทีมอย่างแมนยูหรือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่
อา ดูดูดูเฉย ๆ ไป เอาดูเฉย ๆ ไปไม่ไม่เชียร์
ดูเฉยๆเหรอ
ดูเฉย ๆ
เออเอาดูเฉยๆก็ได้อะ ทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยหลายทีมทำไมถึงมาเลือกดูแมนยู
คือ
ครับ
มึงมึงจำได้ไหมเพี้ยน ตอนที่เราเล่นเกม FIFA ออนไลน์ สอง เอ๊ย ออนไลน์ สาม ด้วยกันน่ะ
อ่าอ่าออนไลน์สาม
ตอนนั้นกูดูบาร์ซ่าอยู่ แล้วมันมีปีหนึ่งที่บาร์เซโลนาได้ชิงกับยูเวนตุส
อ่าฮะ
นัดนั้นบาร์ซ่าก็ชนะแหละ แต่ว่ามันมีนักเตะของยูเวนตุสคนหนึ่งที่กูดูแล้วกูชอบมาก
ครับใครฮะ
ก็คือ ก็คือปอ ป็อกบา
ปอป็อกบา
ใช่
มึงชอบป็อกบาเนี่ย
สมัย <laughs>
<laughs> เขาเกลียดกันทั้งประเทศมึงชอบป็อกบา
ไม่ มึงฟังกูก่อนสิ
เออเอาโอเคโอเค
คือตอนนั้นกูยังไม่รู้ไง
อ่าอ่าอ่า
ตอนนั้นเรา เรา เขาเรียกว่าอะไร เรายังเด็กอยู่อะ ใครเก่ง ๆ เราก็ชอบหมดอะ
อ่าครับผม
เออ แล้วสมัยป็อกบาพีก ๆ อะ มันแบบ โอ้ ทั้ง Assist Killer Pass ยิงไกล มีหมดอะ
อ่าคือตอนตอนนั้นคือถ้าใครเล่น FIFA ออนไลน์
FIFA FIFA ออนไลน์ ใช่
ก็จะมีนี่แหละป็อกบา เอ็กซ์ ไอ ใช่ไหม
ต้องมีต้องมีป็อกบาใช่
ป็อกบา เอ็กซ์ไอ
ต้องมี
นี่คือตัว meta เลย
แมน คือ
ใช
คือมั่น มันยิงไกลโหดอะ ทั้งในเกม ทั้งในชีวิตจริงอะ
เออ ครับผม
ก็เลยชอบ
ครับเขาเลยชอบป็อกบา
เออก็
แล้วเกี่ยวอะไรกับแมนยูฮะ
ใช่แล้วทีนี้ ป็อกบาย้ายไปแมนยูไง
อืมโอเค
พอ พอไป พอไปดูแมนยูเข้า อยู่ไปเรื่อย ๆ อะ มันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้าง ใช่ไหม
ครับ
แล้วลายป็อกบาก็เริ่มออก อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เออ จากที่ชอบมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ มันก็ไม่ได้ อืม เอ่อ ก็ไม่ได้ชอบเท่าเดิม เอาอย่างงั้นแล้วกัน
อืมอืม
พอป็อกบาย้ายออก อะไรอย่างเงี้ย คือกู กูก็ไม่ได้ตามไปเชียร์ป็อกบาต่อไง ไหน ๆ มันก็ได้ดูแมนยูมาแล้ว ก็ อะ ก็ดูแมนยูต่อไปใช่
โอเค
ประมาณนั้น เหมือน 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 เหมือนกูซ้อนมอไซค์ป็อกบา แล้วป็อกบาเอากูมาส่งที่แมนยูอะ
เฮ้ย
แล้วไม่เอากูไปด้วย
ป๊อกบา
กูก็เลย
ป๊อกบาทิ้งมึงเฉย
ก็ก็เลยได้ดูแมนยู ใช่ๆๆ
เออเออ ซึ่งวันนี้ฮะผมมาในหัวข้อนี้เลยนะครับแมนยูในฝันจารย์แฮมครับผมอยากให้จารย์แฮมเนี่ยจัดทีมในฝันนะฮะแมนยูให้ผมหน่อย
<laughs> ครับ อะไรอะ อย่า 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 อย่าเรียกจารย์ อยาก อยากให้มึงดิ เอาดิ
เอออยากให้มึงน่ะ
เออ <chuckles>
ไอ้
<laughs>
<laughs> อ่ะวันเนี้ยกูเนี่ยอยากให้มึงเนี่ยจัดทีมในฝันนะฮะแมน
เออโอเค ได้เลยเพื่อน
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้หน่อยนะครับ
อา
เอ อขอถามแผนการเล่นก่อนชอบแผนการเล่นไหนครับ
จริง ๆ คือถ้า ถ้าชอบจริง ๆ เลยก็ สี่ สอง สี่ เอ๊ย สี่ สี่ สอง
ฮะ
ถ้าแมนยูสมัยก่อน
ครับผม
แต่ แต่ แต่ว่าเอา
แต่ว่า
เอาหลัง สาม แล้วกัน
อ่ะหลังสาม
ช่วงนี้ชอบ ชอบนะ ชอบแผน Amorim นะ
โอเคครับชอบแผนหลังสามนะครับ
หลังสาม แผนแผนไหนก็ได้เอาหลัง สาม ก่อน
โอเคจัดไปครับซึ่งวันนี้ผมจะมาถามทุกตำแหน่งนะฮะอาจารย์แฮมซึ่งมีข้อจำกัดให้ว่าจะใช้งบประมาณเพียง หนึ่งพัน เอ็ม เท่านั้นครับ
ได้เลยครับ
จัดไปครับฮะ
คือถ้าถ้า พัน เอ็ม ก็คือเฉลี่ย สิบเอ็ด ตำแหน่งก็ตัวละประมาณ เก้าสิบ กว่า เอ็ม ใช่ไหม
อ่ะประมาณนั้น
แน่นอนประตูนี่คือเกริ่นออกมาอย่างชัดเจนแล้ว
ฮะนั่นก็คือ
แน่นอนว่าต้อง ฟานเดอร์ซาร์ อยู่แล้ว
ฟานเดอร์ซาครับ
ที่เกริ่น ๆ ไว้ใช่
เออซึ่งภายในงบ
ลองหา
หนึ่งพัน เอ็ม เนี่ยเราจะใช้ฟานเดอร์ซาร่างไหนได้บ้างนะฮะ <coughs> อ่า
เฮ้ยนี่ไง นี่ไง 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 เก้าหก ร่าง เก้าหก ที วาย ปีเก่า
โอเคนะครับ
เฮ้ย ได้ ได้เม็ดอยู่นะ ได้เม็ดอยู่
เออเอาเม็ดไหมเอาเม็ดด้วย
ลอง ลอง ลองดู ลองดูดิ อ่า นี่ไง นี่ไง ร้อย เอ็ม พอดีเลย เม็ดส้ม
ไม่เอาเม็ดส้มนะโอเค
เม็ดส้ม เม็ดส้มไปเลยนี่ไงเก้าเก้า
เฮ้ยนี่ไงเก้าเก้าเก้าครับได้อยู่
เออจัดไป
โอเคครับและเลือกทุยและฟานเดอร์ซาครับเป็นผู้รักษาประตูนะฮะของจานแฮมนั่นเองครับเม็ดส้ม
ใช่ ๆ ๆชอบมากเลย
ร่างนี้เลย เอาละครับตำแหน่งต่อไปนะครับเป็นแดนหลังนะครับสามเซนเตอร์แบ็กของเราครับจานแฮมครับขอคนแรกก่อนฮะใครดีครับ
เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคนนี้
คนนี้คือใคร
แม็กไกวร์
แม็กวาย
อันนี้จริง
มึงมาเหนือแล้ว
<laughs>
มึงทีมคอนเทนต์ไหมเนี่ย
เขามีความพยายาม มีความตั้งใจที่จะเล่นฟุตบอลน่ะ
อ่าอ่ะ <laughs> เจ๋ยมึงดูการ์ดดิ
เอา เก้าสิบ ไป
โอเคโอเค
เออ ตัว เก้าสิบ โอ้โฮ นี่ถ้าซื้อ ร้อยห้า ตัวเดียวนี่คืองบหมดเลยเนี่ย
ใช่
ไหนดูดิ มีเม็ดส้มเปล่า
เฮ้ยพอดี
นี่ไง พอดี
โอ้โหจานแฮมเหมือนวางหมากมา
ใช่ ๆ ๆ ๆ
คนที่สองครับจานแฮมฮะ
นึกถึง นึกถึงไอ้คนนี้
ครับผม
มาร์ติเนส อันนี้ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่แค่ดูในแมนยูนะ
ครับ
คือส่วนตัวแล้วเชียร์เมสซี่อาร์เจนตินาด้วยไง
อ๋อ เขาเป็นคนอาร์เจนตินาด้วย เอาละครับ คนที่สองของจารย์แฮมนั่นก็คือ The Butcher
ใช่ The The Butcher จิ๋ว มาร์ติเนส
Butcher จิ๋วมาร์ติเนสนะครับผม ซึ่ง
ใช่
ในเกมนะฮะ มีร่างที่ดีที่สุดของเขานั่นก็คือร่าง
อาๆ ฮาโลวีน
ฮาโลวีนครับ โออาร์
อ่า Trick or Treat
อ่า โอ อาร์ หนึ่งร้อย
คือ อันนี้บอกก่อน หลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้ชอบเขาแบบด้วยสไตล์การเล่น อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะดิบเถื่อน อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เออ แต่ เขาเรียกว่า ก็กูชอบอะ
เออ ก็มึงชอบเพื่อน
ก็โอเคอะ ก็ชอบอะ
โอเคครับผม อ่ะแล้วคนที่สองของในตำแหน่งของกองหลังนะฮะ นั่นก็คือร่างนี้เลยนะครับ มาร์ติเนสนะฮะ
ครับ
เอา
จัดไป
กดซื้อนะฮะ เอ้ย ได้อยู่ นี่ไงโอ้โห
เฮ้ย เก้าสิบล้าน เป๊ะอีกแล้วเหรอ
เก้าสิบ เอ็ม ฮะ
เย็ดเข้
เอาครับ คนสุดท้ายครับ ในตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็คครับ จารย์แฮมครับ เลือกใครครับผม
เอาเป็นตำนานแล้วกัน
อ่ะ เป็นตำนานนะ
แต่ตอนนี้กำลังลังเลอยู่ระหว่างเฟอร์ดินานด์กับวิดิชอะ
อ่า
แต่ถ้าจะให้เลือกใครคงจะเป็นเฟอร์ดินานด์แหละ
อ่ะ เฟอร์ดินานด์นะครับผม
เออ เอาเอาเฟอร์ดินานด์แล้วกันเอา
โอเค
เอากองหลังแบบตำนานมาคุมเชิงหน่อยเดี๋ยวแม็กไกวร์จะหลุดจะรั่ว
ได้เลย
มาร์ติเนสมันจะบู๊จะบุ๋นเกิน
<laughs> ได้เลย
หนึ่ง ล่างไว้
โอเคครับ ร่างหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ
ได้ครับ
ร่างนี้เลยใช่ไหมเพื่อน
ใช่ๆ
อ่า
ๆ ๆ
นี่ โอ้โห พลังงานสี่ดาวครึ่งเลยนะ
ใช่ ๆมี
<coughs>
มีเนี่ย Power Header ด้วย โหม่งดี
เออ ดีครับ ดี อ่ะ โอเคฮะ เดี๋ยวเรากดซื้อนะ มาดูกันว่าจะได้ ได้เม็ดแดงฮะเม็ดแดง
เม็ดแดง เม็ดแดงได้อยู่ เค ยูเค
โอเค
ยู
ไม่ได้เม็ดแดงครับผม
เก้าเก้า ไป
เอาครับ ตำแหน่งต่อไปครับ ในตำแหน่งของแดนกลางของจารย์แฮมครับผม
ครับ
เป็นใครครับคนแรก
พูดไปแล้วตกใจแน่เลย
เฮ้ย ใครวะ
ชไวน์สไตเกอร์
เฮ้ย นี่มัน <laughs> บาสเตียน สปายสไนเปอร์
บาสเตียน ถูกๆมาแป๊บเดียว
<laughs> เออ เออ มาแป๊บเดียวนะฮะ
แต่ชอบอะ
เออ ชอบชอบชอบ อ่ะ โอเค
ชอบ
เดี๋ยวเราไปดูในตลาดกันเลยครับว่ามีร่างไหนกันบ้างนะฮะ
ครับ
ในตลาดนะครับของบาสเตียนสวายสไตเกอร์นะครับผมมีประมาณนี้ฮะ จารย์แฮมเลือกร่างไหนครับผม
ก็ต้อง เก้าแปด แหละมั้ง
เลือกร่าง เก้าแปด นะฮะ ร่างนี้เลยนะฮะ
ใช่ๆๆ
เดี๋ยวไปดู stat ของเขากันหน่อยฮะ เอ
ใช่ อุ๊ยสี่
อ เป็นยังไงฮะ
สี่ดาว เฮ้ย นี่แหละ
เหมาะสม
คือต้องบอกงี้ สา สาเหตุที่ ที่ ที่เอาเนี่ย เพราะว่าอัน อัน อันเนี้ย ใน ในชีวิตจริงเนี่ย อาจจะไม่ค่อยได้เล่นกับแมนยูก็จริง แต่ว่าเราชอบเล่นในเกมไง
ครับผม
ใครที่ดูมานาน ๆ จะรู้ว่าอวย Schweinsteiger ขนาดไหน
ครับผม ยิงไกลได้ดีอยู่แล้ว คนคนนี้
แมน
ยิงไกลส่งไกลแน่นอนนะฮะ
สุดสุดยอดเลยเพื่อน
อ้าว จัดไปนะครับผม เราจะได้ เอ้ย นี่ไง
เม็ดส้ม
ได้เม็ดส้มฮะ
ส้มเลย
ท่านผู้ดู เอาครับ ต่อไปคนที่สองครับ กองกลางฮะ
คืออย่างที่บอก คือมัน มันจะไม่ได้แบบแมนยูจ๋าอะ เพราะว่ายุคเซอร์กูก็ไม่ได้ดูไง
ครับ
เออ กูเพิ่งซ้อนมอไซค์มากับป็อกบา กูก็จะรู้จักแต่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกเปล่า
เออ อ่าอ่าอ่าไม่เป็นไรโอ้
เออ ๆ ๆ ไม่ อันนี้
เออ
อันนี้บอกไงเผื่อคนดูเขางง เฮ้ยพี่มึงเลือกแมนยูบ้าอะไรวะเนี่ย
เออเออ
<chuckles> กองกลางอีก หนึ่ง คนแล้วกัน
ครับผม
ก็บรูโน่แหละ
บรูโน่เฟอร์นันเดสโอเค
ก็ต้องบรูโน่ บรูโน่ก็ต้องมาแหละ
เฮ้ยบรูโน่มา
เพราะว่าไอ้เรา ไอ้เราก็เพิ่งดูไง
อ่าซึ่งจารย์แฮมจะเลือกร่างไหนฮะ
ใช่ อ๋อ ดู ดู ร้อยสอง หน่อยสิ
ดูร้อยสองครับ
ใช่ ร้อยสอง ซี เอ็ม เนี่ย
ร้อยสองฮะอ่า
เท่าไร เม็ดแดง เม็ดส้ม
เม็ดเม็ดแดงเม็ดส้มครับอยู่ที่สองร้อยเอ็มฮะ
อืม
หรือจะเถิบลงมาแล้วเพื่อที่จะให้ได้เม็ดแดงอ้าวนี่นี่ฮะ
ดูราคาดิ อุ๊ย เม็ดแดง สามสิบล้าน เอาเอา
อ่า
เอา เอา
เอาทำทำไม <laughs> ทำไมเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่รู้ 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 ดูดิ เออ เอา เอาเลย เอาเลย ตัวนี้ ซี เอ็มด้วย
โอเคครับจัดไปฮะคนต่อไปครับ
คนคนนี้ก็ชอบ ตำนานครับ เป็นตำนานชาวเอเชีย ปาร์ค จีซุง
ปาร์คจีซุงผมก็ชอบเออเออเออผมชอบผมชอบ
ใช่ไหม? เออ
ผมชอบแมนยู
ตอนเราเด็ก ๆ นี่เราได้รับคนจากปาร์คจีซุงเยอะเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่ ผมชอบแมนยูอยู่สองคน
ครับ
ชอบปาร์คจีซองแหละแล้วก็ชอบเวนลูนี่
เออรูนี่ก็ชอบเอาด้วยเอาเข้ามาพร้อมกันเลยสอง
เออ เออเออ เอา
คน
เวนลูนี่กับปาร์คจีซองเลยเหรอโอเค
ใช่ ต้องมา ยังไงรูนี่ก็ต้องมา
อ่ะจัดไปงั้นเราไปที่ปาร์คจีซงกันก่อนนะฮะไปดูในตลาดครับทุกคนครับปาร์คจีซุงครับผม
ครับผมเอาอาร์
ทั้งหมดที่มี
เอ็มไปเลย
อาร์ เอ็ม นะฮะนี่ฮะร่างนี้เลย
ใช่ ใช่ เม็ดแดงเลย
จัดไปมีขายครับ สองร้อยแปด เอ็ม
อันเนี้ยคือผมทันดู เพราะว่ารูนี่นี่อยู่กับทีมแบบยาวมาก
อ่าตั้งแต่แมนยูซื้อจากเอเวอร์ตันน่ะโอ้ยสมัยก่อนนี่คลิปไวรัลของเขาใน YouTube แรกๆจำได้ไหมคลิปที่ตีลังกาแล้วมีคนเอามาพากย์อีสาน
เออ อา อันนี้ไม่ ไม่ทัน
<laughs> ไม่ทันเหรอเฮ้ย
เออ
ยุคนั้นเลยหมูรูนเนี่ยก็คือ
อ๋อ
ยุคตีลังกา
ไอ้เป็นคลิป เออ
ใช่มึงจำ
สัมสัมภาษณ์นั่นบ่
เออมึงจำได้ไหม
เออ จำได้ ๆ <chuckles>
สัมภาษณ์เวลูนี่กับโรนัลโดอ่ะอะไรเออ
แล้วก็กูจำกูจำได้มัน มันสิมีอั่น เอ่อ ผมก็ขิวมันจักหน่อยอยู่ <chuckles>
เออนั่นแหละนั่นแหละอันนี้คือคลิปไวรัลเลยของแมนยูไอของลูนี่เนี่ยนะ
<chuckles> เออ เออๆ
เออ
ๆ ๆ ๆ
ไม่รู้หาดูได้ไหมนะทุกวันนี้ถ้ามีเดี๋ยวผม <laughs> เอามาขึ้นให้ดูนิดนึง
เออ
มันยิงถึกใจผมว่าสิเลี้ยงหมูปิ้งมันอยู่นี่
เอา ซี ซี เอ็ม ดู ซี เอ็มก็
เออโอเคนี่แหละนะตัวนี้เหรอเก้าเจ็ดครับผม
ดักไว้ ดักไว้ก่อนไหม
อ่า
ดัก ซี เอ็ม ไว้ไหม เก้าเจ็ด
อ่าโอ้ได้เลยเดาดักไว้ก่อนก็ได้ครับไม่เป็นไร
ใช่ ใช่ๆ
เออ
ๆ ๆ
เอาเม็ดส้มเนาะ
เม็ดส้มเลย เจ็ดสิบเจ็ดล้าน
จัดไป
ตอน ตอนนี้เรามี อาร์ เอ็ม แล้วเนาะ เหลือ แอล เอ็ม ใช่ไหม
ใช่ครับเหลือ แอล เอ็ม แล้วก็หน้าอีกสองครับผม
แอล เอ็ม จริง ๆ คืออยากได้เป็น Ryan Giggs
อืมไม่มีไงพอหมดเลย
อีกคนหนึ่งก็ ค ไมเคิล คาร์ริก อันนี้ก็ชอบ สมัยก่อนก็เล่นแกบ่อย
อ่า
แต่ทั้ง สอง คนนี้ไม่มีใน FC Mobile คง คงจะต้องเลือกจากตัวใหม่ ๆ แหละใช่ไหม
ตัวอ่าตัวใหม่ๆแอนโทนี
แอนโทนีเปล่า?
ไม่เอา คนนี้ก็ไม่เอา
โอ้โหอ้าวอ้าวพูดทำไมวะเนี่ย
อามัดไง อามัด อามัด ดิยาโล
อามัดเดียโลครับผมอ่ะไปดู
เอา เอาเอาปาร์คไปริมเส้นฝั่งซ้าย แล้วก็อามัดยืนฝั่งขวา โอ้โห อุ้ยนี่ไง เม็ดส้ม
เฮ้ยพอดี
นี่
เอาละครับผมพอดีเลย
นี่เลย เอา เอาจริงๆชุดนี้ถึงจะบอกว่าเป็นทีมในฝัน แต่ก็ไม่ได้ชอบที่สุดนะ เพราะหลายๆตัวมัน มันก็ไม่ได้ชอบอะ เพียงแต่ว่าเราเลือกเพราะเรารู้จักเฉย
เออ ครับหลายๆตัวก็ไม่ได้มีขายด้วยตัวที่เราชอบอ่ะเออเดี๋ยวเรานำอามัดเดียโลเข้าทีมของเรากันก่อนนะฮะกองหน้าสองคนครับจานแฮมฮะ
ๆใช่ใช่ easy เลย เลือกพร้อมกันสองคนเลย
เฮ้ยเลือกพร้อมกันเลยอ่ะมีใครบ้างครับจัดไป
ใช่ คันโตนาโรนัลโด
คันโตนาและคริสเตียโนโรนัลโด
จบ
จบเลยนี่คือ
ไม่มีไม่มีตัวเลือกอื่น
อันนี้คือชอบเลย
ชอบเลย
ชอบที่สุดเลย
ใช่
โอเคจัดไป
ไม่
อีริกคันตรงไหน
คันตรงหน้า
คันตรงหน้า <laughs> และนี่คือนะครับการ์ดทั้งหมดของคันโตนาครับผม
ร้อยหนึ่งไงร้อยหนึ่งเลย
เออนี่ฮะร้อยหนึ่งล่างตู้เกมฮะ
ใช่
นี่ดู stat เขานิดนึงเฮ้ยห้าดาว
อืม ใช่
โอ้โหคุณสมบัติขนาดนี้เลยเหรอ
ขนาดนี้เลย
โอ้โห
แต่ช้า ในใน ใน ในภาคนี้ คันโตน่าจะออกช้า
อ่าอ่าอ่าเอามีมีครับจารย์แฮม
ร้อยล้าน จัดไป เม็ดส้ม
จัดไป อื
ดักได้ป่ะหนึ่งสี่เก้า
อ
มีคนขายต่ำ ไหน มึงเหลืองบเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบสี่
ไปหามาอีกห้าล้าน
เออเดี๋ยวกูไปหาก่อนเอ้ยกูเนี่ย
ไปหามาอีกห้าล้านไปแลกนักเตะมา
กูกูน่าจะมีกูน่าจะมีนักเตะที่ขายได้อยู่
ด่วน <laughs> หามาซื้อโรนลโดให้กู
นี่ไง
กูอยากได้โรนลโด ขายไป
ได้เลย
ขายมันไป
ได้เลยเพื่อน
ขายมันไปแต่เอาโรนัลโด
จะ จะขายเพื่อนโรนัลโดจะขาย
เออเอาโรนัลโดมา
ขายไปหมด กูจะขายหมดตัว
พอแล้ว พอแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว มึงไปรับตังค์หนึ่งซื้อโรนัลโด เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้
สัตว์ ไหนนี่เหรอ
ไม่ได้ นี่หนึ่งเจ็ด
เฮ้ยและและและโอ้โหเรียบร้อย
หนึ่งอ๋อ โอ้โห ดัก ดักเลย หนึ่งสี่เก้า เดี๋ยวมีคนขาย
โอเคฮะ
จัดไปครับ
โอ้โหเพียงเสี้ยววินาทีคนก็เอาไปซะแล้วโอเค
<laughs> โอเค
โอเคและนี่นะครับก็คือแมนยูในฝันของจานแฮมนั่นเองนะครับเดี๋ยวให้จานแฮมไล่ให้ฟังหน่อยนะฮะตั้งแต่ประตูถึงกองหน้าว่ามีใครบ้างครับผม
ก็ผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นเอ็ดวินฟาเดซา สามประสานในแดนหลังเนี่ยก็คือมาร์ติเนส เฟอร์ดินานด์ แม็กควาย
อืม
กองกลางห้าคนก็ปาร์คจีซุง บูโน่ ลูนี่ ชวายสไตเกอร์ แล้วก็อามัดดิยาโล
ครับผม
ส่วนหน้าคู่ก็คันโตน่ากับโรนัลโด
โอ้โหสุดยอดนะฮะสำหรับทีมนี้นะเรียกว่าได้เม็ดส้มมาตั้งเยอะ
ใช่ใช่แต่กูบอกเลยว่ามันแบบมันไม่ไม่ถูกใจแฟนแมนยูทั่วไปโดยแน่นอนแหละ
เอออ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไรเอาเลยครับและวันนี้ครับผมจะนำทีมในฝันของจารย์แฮมแมนยูทีมนี้ครับไปลง
เออ ครับ
ranking หนึ่งนัดนะครับผมภารกิจก็คือผมจะต้องเอาชนะให้ได้สถานเดียวห้ามเสมอหรือห้ามแพ้นะครับ
เออ
และผมจะให้จารย์แฮมคิดให้ผมหน่อยว่าถ้าผมทำภารกิจไม่สำเร็จจารย์แฮมจะให้ผมทำอะไรจะลงโทษอะไรผม
เอาเอาเอาเหมือนคลิปล่าสุดที่เราทำก็ได้นาย
คลิปล่าสุด
ใช่ก็คือนายจะต้องกินพริกตามจำนวนประตูที่โดนคู่แข่งยิง
อะไรอ่ะ
<laughs>
โอ้โหให้ตายเถอะ <laughs> โอเคอ่ะแล้วถ้าแล้วแล้วถ้าเกิดผมเสมออะทำไง
เป็นคนลิ้นบางเปล่า <chuckles> เอาครึ่งครึ่งเม็ดก็ได้
โอเคโอเคอ่ะโอเค
เออเออเออ
ถ้าเสมอพลิกครึ่งเม็ดแต่ถ้าแพ้ก็ตามจำนวนที่โดนยิงนะครับ
ใช่ ถูก
เออโอเคจัดไป
แต่ถ้าชนะกินพริกป่น
เออกูแพ้ดีกว่า
<laughs> ร้อยสิบเอ็ดร้อยแปดร้อยเก้า
เอาละครับมาดูครับว่าเราจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่โอ้โห
โอ้เหี้ยโอยาร้อยสิบเอ็ดเหี้ยมึงโดนแน่นอนอ่ะเพื่อนเอ้ย
รอดูได้เลยครับอ่ะมีแผนว่ายังไงครับอาจารย์แฮมฮะ
ดูแล้ว อ่าแผนคือคืออ่าพยายามถ่ายบอลออกด้านกว้าง
นี่ไง โอเคนี่ไงด้านกว้าง
โดยโดยที่ห้ามเสียบอลด้วย
เฮ้ยแล้วผมเม้มนะผมเม้มเม้ม
ใช่ เมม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 
อ่ะมาที
แบบถ้าถ้าขึ้นขวาไม่ได้ก็ขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายไม่ได้ก็ขึ้นขวาใช่ตรงตรงกลางก็คือคอยเอาเชื่อมเฉย
่ โอ้โห
ๆทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
คือเอ่อ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
พยายามจะให้วิ่งฮะ
เปิดเปิดเปิดโมงกองหน้าเรามีสองเรามีริมเส้นด้วยเพื่อน
โอเคเพื่อนนั่นไง
เพื่อนเปิดเพื่อนสวยเพื่อน
yes sir
จบเพื่อน
โอ้โห
แค่นั้นเลยเพื่อน
โอ้โหโค้ชกูนี่มันสุดยอดว่ะนี่สู้
อ่า เฮ้ยสู้เบอร์สองไม่ได้เนี่ย
สู้
ทีนี้ทีนี้ทีนี้มึงกดตั้งรับเลย
ฮะอะไรนะ
กดตั้งรับ <chuckles>
<laughs>
กดตั้งรับไปเลยเพื่อนพอแล้วกูเอาแค่ลูกเดียวพอ
อันนี้คือแผน
แผน
โอเคเดี๋ยวเรามาทดสอบเกมรับของเรานะฮะ
แล้วเหมือนเดิมจังหวะจังหวะสวนก็คือพยายามขึ้นซ้ายขึ้นขวาถ้าขึ้นขวาตันเปลี่ยนแกนไปฝั่งซ้าย
ได้เลยฮะ ได้เลยครับโอเค
แล้วก็เน้นเปิดโหม่งเอา
ไม่โดนหรอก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 
โอ้ไม่ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่โดนหรอกเอ้ย
โอ้
ฟาดซาเหนียวว่ะโอ้น้าฟาดเหนียวเฉยเอ้ยโอ้โห
ของแท้วะ
โอ้โหตายเถอะให้ตายเถอะ
แท้วะโหม่งทิ้งโหม่งทิ้ง
โอเค
อืม
อ่า
รับ รับเราสวน บอกแล้วรับเราสวน รูนี่
ลูนี่ มาที่ปาร์ค
ปาร์คเปิด ปาร์คเปิด
ปาร์คเปิดเหมือนเดิมปาร์คเปิดเข้ามาอีกแล้วโอ้โหเดียโลเอ้า
เปิดไปเลย เปิดเปิดเหมือนเดิม เปิดเหมือนเดิม เปิดอีกเปิดอีก
ขอยิงได้ไหมเนี่ยเออ
เปิดอีก ไม่ โอ้โหเดี๋ยวไม่ฟังโค้ชไง
โอ้โหเอาขอโทษครับ <laughs> ดื้อ
ฟังโค้ช โค้ชบอกเปิดก็ต้องเปิด
ดื้อเออ นี่เออ เอา
เอา
ทำไมแก
อุ๊ย อุ๊ย เปิด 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 เปิด
เปิดครับ
เออ
มองเฮ้ย
นั่นแน่ นั่นน่ะ แค่นั้นน่ะ
โอ้โหโค้ชกูแม่ง
แค่นั้นน่ะ <chuckles>
สุฮกสุฮก สุฮกครับ
เออ
ขอคาราเต้นะฮะ
คารวะ
เฮ้ยขอบคุณครับ โอ้
<chuckles>
โห
ปานใดก็เอาไม่อยู่ บอกเลย
โอ้โหคันตรงไหนฮะคันตรงหน้า
คันตรงหน้า นี่ขนาดไม่ได้เทรนนะ
โอ้มัน มันอยู่ที่คนเล่นแล้ว
ใช่ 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 อยู่ที่คนเล่นแล้ว
เอ้ยไง
ชิล
โอ้ชิวๆแล้วชิวๆแล้วคือพลิกพลิกนี่คือ
เออ เอาไปเก็บไป
โยนทิ้ง
เอาไปเก็บ เอาไปเก็บไว้ ลากลง ไม่ต้องเข้า ไม่ต้องเข้า ประคอง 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 ไม่ต้องเข้า ปล่อย ปล่อย ปล่อย
โอเค
เอา เออ โหม่งทิ้ง โหม่งทิ้ง
โอเคเฮ้ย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 
เออ ขึ้นหน้า รูนี่ว่าง รูนี่ว่าง จ่ายไป
สวยครับ
เออ เอาสวน อุ้ย คาโตน่า คาโตน่า สวย ไปเอง ไปต่อ คาโตน่าต่อไปต่ออีก
โอ้โห เออ
แข็งแกร่ง ได้อยู่
เออ
ไหลมา บูโน่ยิง บูโน่ยิง
อ๋อ
โอ้โห โมง
อะไรอ่ะ
เอา ล้ำหน้า ล้ำหน้า
โอ้ลำหน้าว่ะ โอ้โห
แล้วมันปล่อยให้เราเล่นทำไมตั้งนานวะ
เออ
<chuckles>
มึงไม่เช็ค วี อาร์ แต่ทีแรกวะ
สบายสบาย
เฮ้ย
สบู่มันมันลื่น
เฮ้ยแม็กไกวว่ะ
เฮ้ย แม็กควาด เฮเค
ใช่ไหมเปล่าเราออกข้างออกข้างออกข้างโอเคเอาละปาร์คจีซอง
เออ รับแน่น
ดูดูดูนี่ไงโอ้โห
ๆอือ เขาบอลอย่างแม่นว่ะของแท้จ้า
โอ้สุดยอดว่ะไม่ธรรมดาว่ะสำหรับ
แท้จ้า
แฮร์รี่แม็กไกวอะ
นี่เออหลอกล่อคู่แข่ง
อือหือ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ชนะครับ ปรบมือให้ผมหน่อยฮะจารย์แฮมปรบมือให้ผมหน่อย
โนโทนะ
ปรบมือให้ผมหน่อยครับทุกคน
เอาผม
ปรบมือดิรออะไรอ่ะ
ผมอยู่ผมอยู่
ร้อยสองชนะร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ดอะครับ
เออเหี้ยคองบอลเจ็ดสี่เนี่ยมึงโดนแคปประจานแล้ว
เฮ้ย ขอโทษครับ
<laughs>
เอาละครับผมก็ต้องขอขอบคุณจารย์แฮมมากๆนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe
ลองลองเป็นแบบ
ให้กับจารย์เอิร์ธ
วันนี้ต้องขอบคุณบักแฮม เออ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณบักแฮมไรเดอร์มากๆนะครับผมถ้าใครที่ชอบ
เออ <chuckles> สบายใจ
คลิปนี้นะฮะก็อย่าลืม กระทืบไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับบักเอิร์ธด้วยนะครับผมขอบคุณ
เออ <laughs>
ครับ
ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ